ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย พี ที ที Virtual Run รวมต่อลมหายใจเพื่อน้อง บัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะต้องยอมรับว่าภาพรวมการลงทุนนะคะเผชิญกับภาวะความผันผวนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไปในโซนของการเทขายนะคะเนื่องจากวิตกกังวลเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอาจจะก่อให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่เราจะได้เห็นนะคะว่าสัญญาณการซื้อขายในตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อวานนี้เขาปิดทำการนะแต่มาวันนี้เนี่ยเริ่มการซื้อขายในตลาดโซนเอเชียนะคะดาวโจนส์ฟิวเจอร์นั้นเริ่มมีการฟื้นคืนค่ะหลังจากที่นักลงทุนบางส่วนนั้นเริ่มกลับเข้ามาช้อนซื้อหุ้นนะคะพร้อมกับการประเมินสถานการณ์ว่าในแต่ละประเทศนั้นจะแก้ปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้นนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ขณะที่ประเทศไทยนะภาพรวมการลงทุนตลาดหุ้นเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะคะว่าแต่ว่าสัญญาในเรื่องของนักลงทุนต่างชาติยังคงขายสุทธิกันอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ดูเหมือนว่าในเรื่องของตลาดที่มีการปรับตัวดีส่วนหนึ่งเลยเป็นไปตามทิศทางภูมิภาคแต่ว่าในประเทศของเรามาตรการต่างๆที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนนะคะแบ่งเบาภาระทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าแม้แต่มาตรการค่าครองชีพที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติออกมาแล้วด้วยนะคะเลยน่าจะเป็นสัญญาณที่ทำให้ตลาดหุ้นในช่วงบ่ายนั้นปรับตัวดีขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมเหล่านี้ฝากกันเลยนะคะโดยเฉพาะยิ่งใครหลายๆคนเนี่ยติดตามภาวะเศรษฐกิจนะคะแล้วก็มีมุมมองเชิงบวกคือบวกเนี่ยพร้อมบวกนะคะกับทิศทางของอัตราเงินเฟ้อนะคะนั่นก็คือการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดซึ่งทางด้านของคณะกรรมการหลายท่านเลยนะคะซึ่งเป็นผู้ว่าการของเฟดในหลายสาขาต่างออกมาสนับสนุนให้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เลยนำไปสู่การประเมินทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาว่าจะสามารถรองรับกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงๆเร็วๆแบบนี้ได้หรือไม่นะคะพร้อมกับการประเมินว่าเงินเฟ้อนั้นจะเร่งตัวสูงขึ้นหรือว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในแต่ละครั้งนั้นจะไปทัดทานเงินเฟ้อได้นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยในมุมมองของบริษัท Goldman Sachs เองนะคะซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์แล้วก็เป็นสถาบันการเงินชั้นนำของสหรัฐอเมริกาทางด้านของนายแจนแฮตซิอุสนะคะเป็นทีมนักวิเคราะห์ออกมาเตือนว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงขึ้นมากที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยภายในปีนี้นะคะแล้วก็จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนภายในปีหน้าซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นี่ก็เป็นเพราะว่าเกิดขึ้นจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วและก็รุนแรงเพื่อสกัดเงินเฟ้อล่ะค่ะโดยโอกาสเนี่ยมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยจะมาเยือนสหรัฐอเมริกาในปีหน้าหลังจากที่คาดการณ์ว่าโอกาสนั้นจะมีเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในขณะที่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คาดการณ์ว่าน่าจะมีโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะเสี่ยงต่อภาวะถดถอย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากว่าเศรษฐกิจรอดพ้นการถดถอยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปนะคะ ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือปีถัดไปเนี่ยมีโอกาสเจอแน่นอนนะคะ และมีการเพิ่มโอกาสนะคะ การที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะถดถอยในอีก สอง ปีข้างหน้า โดยมีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านของนักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs เองก็ได้คงการคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาในไตรมาสที่ สอง เอาไว้ที่ระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ปรับลดตัวเลขคาดการณ์ในไตรมาสที่ สาม ลงเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดคาดการณ์ตัวเลขในไตรมาสที่ สี่ ลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และลดคาดการณ์ตัวเลขในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปีหน้าลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
มีโอกาสแล้วก็มีความเป็นไปได้นะคะที่เศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะเผชิญกับสถานการณ์หรือว่าภาวะถดถอยกันด้วยนะคะดังนั้นเองสหรัฐเขาก็เลยต้องพยายามทำทุกวิถีทางถ้าถดถอยอาจจะต้องถดถอยให้น้อยที่สุดหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการควบคุมราคาน้ำมันกันด้วยค่ะสหรัฐมีการออกมาเปิดเผยนะคะเตรียมที่จะมีการหารือกับชาติพันธมิตรด้วยนะคะเพื่อเป็นการควบคุมราคาน้ำมันจากรัสเซียค่ะถ้าควบคุมกันได้ก็จะทำให้มีอุปทานเนี่ยเข้ามาในมีอุปทานน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็จะส่งผลต่อในเรื่องของราคากันด้วยค่ะโดยวันนี้มีการเปิดเผยกันนะคะจากทางด้านของคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐค่ะมีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าสหรัฐกำลังเจรจากับแคนาดาแล้วก็ชาติพันธมิตรรายอื่นๆค่ะเกี่ยวกับการดำเนินการที่เข้มงวดมากขึ้นเพื่อสกัดรายได้ด้านพลังงานของรัสเซียโดยการควบคุมราคาน้ำมันของรัสเซียนะคะเขาจะใช้คำว่าเพิ่มความเข้มงวดค่ะจะฉุดราคาน้ำมันของรัสเซียแล้วก็สร้างแรงกดดันด้านรายได้ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและในขณะเดียวกันนะคะก็จะช่วยให้มีอุปทานน้ำมันไหลเข้าสู่ตลาดโลกมากขึ้นสำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานด้วยนะคะว่าสหรัฐแคนาดาอังกฤษแล้วก็อีกบางประเทศได้ประกาศระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียแต่ว่าสหภาพยุโรปหรือว่า
อืม
อี ยู ยังจำเป็นต้องพึ่งพาน้ำมันดิบจากรัสเซียในระดับที่สูงมากค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะณปัจจุบันนี้สหรัฐอเมริกากำลังพยายามหาหลากหลายทางเลยนะคะเพื่อที่จะฉุดเงินเฟ้อลงหนึ่งในนั้นก็คือการเจรจากับจีนนะคะเพื่อที่จะลดภาษีนำเข้าระหว่างกันซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะมีสัดส่วนนะคะส่งผลทำให้เงินเฟ้อเนี่ยลดลงได้สักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะไปดูกันที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่านะคะนโยบายการเงินที่แตกต่างแบบนี้แน่นอนว่าแต่ละประเทศเนี่ยมองต่างกันนะคะแต่ว่าทางด้านของญี่ปุ่นนั้นน่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักละค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะหลีกเลี่ยงที่จะเข้าแทรกแซงแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะทนทานกับภาวะดังกล่าวไม่ไหวแล้วภาวะที่อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินเยนนั้นอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐหรือแม้กระทั่งเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆหรือแม้กระทั่งเงินบาทบ้านเราเองก็ตามค่ะดังนั้นล่าสุดนะคะสำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานค่ะถึงมุมมองของรัฐมนตรีคลังของญี่ปุ่น
ค่ะ
คุณชูนิชิซูซูกินะคะระบุบอกว่าตอนนี้กังวลใจมากเลยเกี่ยวกับภาวะที่ค่าเงินเยนอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วจำเป็นที่ต้องหามาตรการมารับมือกับความเคลื่อนไหวในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศหรือว่า Forex ตามความเหมาะสมแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเงินเยนอ่อนค่าลงเกือบแตะระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐรัฐบาลจะประสานงานกับธนาคารกลางญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดจับตาดูแลเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนค่ะแล้วก็จะมองถึงผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจและราคาสินค้าอย่างจริงจังยิ่งกว่าที่เคยนะคะโดยนายซูซูกิกล่าวเพิ่มเติมว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะปฏิบัติตามมุมมองที่กลุ่ม จี เจ็ด เห็นชอบร่วมกันซึ่งระบุว่าสกุลเงินที่มีการเคลื่อนไหวอย่างไร้ระเบียบและมีความผันผวนมากเกินไปอาจส่งผลเสียต่อเสถียรภาพทางการเงินและเศรษฐกิจแล้วค่ะซึ่งการประชุม จี เจ็ด เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะคะซึ่งก็จะมีวาระในการหารือในหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องของรัสเซียเองทั้งเรื่องของเงินเฟ้อเองนะคะพร้อมกับนโยบายการเงินต่างๆทั่วโลกด้วยค่ะ
อีกหนึ่งประเทศที่ต้องบอกว่าอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์เงินเฟ้อที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีเลยนะคะ ก็คือทางด้านของเกาหลีใต้ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดทางด้านของแบงก์ชาติเกาหลีใต้มีการออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันนะคะ อัตราเงินเฟ้อที่มีการปรับเพิ่มขึ้นในขณะนี้จำเป็นที่ทางด้านของธนาคารเกาหลีใต้เอง อาจจะต้องมีการพิจารณาในเรื่องของการใช้นโยบายด้านอัตราดอกเบี้ยกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นการสกัดกั้นในเรื่องของเงินเฟ้อธนาคารกลางเกาหลีใต้หรือว่า บี โอ เค นะคะมีการเปิดเผยรายงานในวันนี้ด้วยค่ะ อัตราเงินเฟ้อเกาหลีใต้มีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะแล้วก็ขยายตัวเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งอาจแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปี เนื่องจากอุปสงค์ที่สูงขึ้นและภาวะอุปทานตึงตัว เป็นเหตุให้แรงกดดันด้านราคาปรับตัวสูงขึ้น หลังจากก่อนหน้านี้นะคะได้มีการปรับขึ้นคาดการเงินเฟ้อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สู่ระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมบอกด้วยนะคะว่ามีความเป็นไปได้ว่าเงินเฟ้อปีนี้จะขยายตัวสูงกว่าระดับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมีการคาดการณ์กันด้วยนะคะว่าเงินเฟ้อในช่วงไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นนะคะต้องเรียกว่าพุ่งทะลุระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เลยล่ะค่ะ โดยธนาคารกลางเกาหลีใต้นะคะเขามีกำหนดการที่จะประชุมเพื่อกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งต่อไปในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะโดยก่อนหน้านี้นะเขามีการเพิ่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเมื่อเดือนพฤษภาคม ซึ่งถือว่าเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ย สอง เดือนติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สิบห้า ปี เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อด้วยค่ะ
วันนี้เองเนี่ยนะคะธนาคารกลางออสเตรเลียก็เพิ่งออกมาระบุว่าเงินเฟ้อนั้นเร่งตัวเกินกว่าเป้าหมายที่คาดการเอาไว้นะคะน่าจะมีการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกรอบด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปดูกันต่อค่ะที่สิงคโปร์กันบ้างนะคะแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบจากทิศทางอัตราเงินเฟ้อนะคะล่าสุดออกมาตรการเข้ามาช่วยเหลือแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะให้ภาคธุรกิจนั้นประหยัดพลังงานมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเติมเงินในมือให้กับประชาชนค่ะมาดูเรื่องนี้กันนะคะทางด้านของสิงคโปร์นั้นได้เปิดเผยถึงงบประมาณครั้งใหม่ที่จะเข้ามาสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อนะคะมูลค่ากว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือ หนึ่ง จุดศูนย์แปด พันล้านดอลลาร์ค่ะบรรเทาผลกระทบสำหรับพลเมืองที่มีรายได้ต่ำและกลุ่มที่เปราะบางช่วยให้ประชาชนเหล่านี้สามารถรับมือกับปัญหาเงินเฟ้อได้โดยณปัจจุบันเนี่ยประเมินว่าสงครามรัสเซียยูเครนมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ที่บังคับใช้ในพื้นที่หลายส่วนทั่วโลกนั้นส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานแล้วก็น่าจะกดดันทำให้ต้นทุนอาหารและพลังงานเพิ่มสูงขึ้นเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เงินเฟ้อในประเทศขนาดใหญ่ทั่วโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการณ์ซึ่งก็คาดว่าน่าจะทรงตัวแบบนี้แหละค่ะอยู่ในระดับที่สูงและอาจจะมีโอกาสเร่งตัวขึ้นก่อนที่จะชะลอตัวลงได้ในอนาคตนะคะดังนั้นมาตรการสำคัญที่รัฐบาลสิงคโปร์พยายามจะเข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ก็คือการแจกเงินสดให้ชาวสิงคโปร์สูงสุด สามร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ในรูปแบบบัตรกำนัลสินค้าและบริการรวมถึงจะให้เครดิตด้านสาธารณูปโภคมูลค่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์ให้แก่ทุกครัวเรือนเช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนี้นะคะอาจจะต้องช่วยกันระหว่างภาครัฐบาลภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนด้วยนะคะที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตอย่างเต็มที่ค่ะถ้าร่วมมือการช่วยกันได้เนี่ยแน่นอนเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นของการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยนะคะประเทศไทยของเราก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
ภาครัฐมีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าอยากจะให้ภาคเอกชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการหรือว่าแม้แต่ผู้ผลิตที่ผลิตน้ำมันมีค่าการกลั่นเนี่ย
ค่ะ
สามารถนำเงินเข้ามาช่วยอุดหนุนรัฐบาลได้หรือเปล่านะคะเป็นระยะเวลาสามเดือนวันนี้มีการหารือกันในเรื่องนี้กับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยค่ะมีความคืบหน้าออกมาเปิดเผยนะคะจากทางด้านของคุณสุพัฒนพงษ์นะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันว่ากรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะเตรียมที่จะมีการหารือกันแล้วก็คาดการณ์กันด้วยนะคะว่าน่าจะได้ข้อสรุปในเร็ววันนี้ค่ะโดยทางด้านของคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะมาตรการขอความร่วมมือจากโรงกลั่นน้ำมันในการนำเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นระยะเวลาสามเดือนบอกว่าตอนนี้ได้มีการคุยกันแล้วค่ะซึ่งคาดว่าจะหาข้อยุติได้ภายในสัปดาห์นี้ส่วนจำนวนเงินที่จะเก็บเข้ากองทุนน้ำมัน ท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่าเพิ่งกดดันนะเพราะว่ากำลังหารือกันอยู่ขอเวลาหาตัวเลขที่เหมาะสมและรับได้ทั้งสองฝ่ายซึ่งยังตอบไม่ได้นะคะว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่า เจ็ดถึงแปด พันล้านบาทอย่างไรก็ตามนะบรรยากาศในการหารือถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีค่ะเพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายและผู้ประกอบการโรงกลั่นก็เข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบันโดยต้องดูด้วยนะคะว่าการทำทุกอย่างเนี่ยความร่วมมือต้องมีการให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันรวมถึงเข้าไปดูช่องทางทางกฎหมายด้วยส่วนกรณีที่พรรคกล้าเสนอว่าควรที่จะออกเป็นพรกนะคะเพื่อเป็นแนวทางให้ลงกลั่นนั้นทางด้านของคุณสุพัฒนพงศ์ก็บอกว่าคุณกรณ์จาติกาวนิชหัวหน้าพรรคกล้าอาจจะมีความรู้ทางกฎหมายซึ่งจากนี้ต้องหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางกฎหมายด้วย การพูดคุยในตอนนี้คุยกันบนพื้นฐานความร่วมมือของผู้ประกอบการของผู้ประกอบการโรงกลั่นที่ยินดีให้ความร่วมมือขออย่าสร้างเงื่อนไขนะคะแล้วก็ขอให้รอผลการประชุมภายในสัปดาห์นี้ก่อนด้านแหล่งข่าวจากปตท.เขาก็บอกด้วยนะคะว่าเขาพร้อมที่จะร่วมมือกับภาครัฐแต่ว่าปตท.เนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มีผู้ถือหุ้นเป็นนักลงทุนกันด้วยนะคะถ้าจะดำเนินการอย่างไรก็แล้วแต่ปตท.เขาก็จะต้องมีการขอมติหรือว่าอาจจะมีการประชุมกับนักลงทุนกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นนะคะดังนั้นต้องคำนึงถึงหลายฝ่ายเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นหรือแม้กระทั่งนักลงทุนที่ถือครองหุ้นของเขาอยู่นะคะแล้วก็ผู้บริหารต่างๆด้วยละค่ะเอาละค่ะนี่คือเรื่องราวนะคะที่นำมาอัปเดตฝากกันในช่วงแรกนะคะส่วนใครที่อยากจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงจังหวะเวลานี้เหมาะสมหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
จะมีสักกี่ครั้งที่เราหายใจเพื่อคนอื่น พี ที ที Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง ขอชวนคนไทยทุกคนมาวิ่งเพื่อต่อทุนการศึกษาให้น้องๆ ดับเบิลยู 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 ดอท ลมหายใจเพื่อน้อง ดอท คอม กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน จะมีสักกี่ครั้งที่เราหายใจเพื่อคนอื่น พี ที ที Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง ขอชวนคนไทยทุกคนมาวิ่งเพื่อต่อทุนการศึกษาให้น้องๆ ดับเบิลยู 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 ดอท ลมหายใจเพื่อน้อง ดอท คอม กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เอส เอ็ม อี Plus Plus ให้ธุรกิจคุณง่ายกว่าที่เคยด้วยแพลตฟอร์มต่างๆจาก เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ตลาดหุ้นไทยที่ยังคงปรับตัวย่อลงนะคะและเราไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดเนี่ยจะไปอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแต่ยังถือว่าเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนด้วยนะคะวันนี้มีคำแนะนำมาฝากสำหรับนักลงทุนที่ต้องการจะเลือกหุ้นที่สามารถเก็งกำไรได้ในรอบสั้นรวมไปถึงอยากจะทยอยซื้อเป็นไม้ๆเพื่อกินกำไรในระยะยาวด้วยนะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนั้นมีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
อืม ค่ะ เชิญค่ะ
ภาพตลาดที่มันอาจจะมีทั้งดีกว่าคาดเป็นไปตามคาดหรือว่าอาจจะแย่กว่าคาดในบางครั้งนักลงทุนในช่วงนี้ล่ะคะวิธีการลงทุนหรือว่าแม้แต่กลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมควรจะเป็นแบบไหนดีคะพี่ใหม่
พี่คิดว่าตลาดเนี่ยถึงแม้จะมีข่าวดีเข้ามาบ้างเนี่ยแต่ว่าโดยองค์รวมนะคะมันก็ยังถูกกดดันจากเรื่องของเงินเฟ้อที่สูงแล้วก็ เรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ เจอเรื่องของ ข้าวของแพงเนี่ยมากำลังซื้อมันจะฟื้นช้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังต้องระวังแล้วก็เชื่อว่า ดาวไซส์มันก็อาจจะยังยังมีได้อีกเพราะว่าเนี่ยเฟดยังประชุมอีกหลายรอบนะคะเพราะงั้นพอพอใกล้ประชุมหรือว่าพอกังวลเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันก็จะทำให้ตลาดแกว่งลงได้อีก
ค่ะ
ในแง่กลยุทธ์เนี่ยเราก็เลยคิดว่าคงจะต้องแบบว่าเก็งกำไรช่วงสั้นไปก่อนนะสำหรับคนที่ ยังยังลงทุนอยู่อย่างต่อเนื่องใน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 ช่วงนี้ค่ะก็อย่าหวังแก็บมากก็
ค่ะ
เก็งเป็นรอบๆไปทีนี้ส่วนคนที่จะซื้อลงทุนเนี่ยพี่คิดว่า ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าซื้อก็เอาหลายๆไม้หน่อยหมายถึงว่าถอยรับเป็น step step ไปค่ะ
อืมค่ะงั้นถ้าเก็งเป็นรอบนะคะในช่วงนี้มันยังมีตัวไหนให้นักลงทุนได้บ้างคะหญิงอาจจะขอพี่ใหม่มองเป็นทั้งเก็งเป็นรอบกับลงทุนในระยะยาวที่เราอาจจะไปรับเป็นไม้ไม้ได้นะคะแบ่งออกมาเป็นสองฝั่งแล้วกันเพราะว่านักลงทุนเรามีหลากหลายรูปแบบนะคะมาเริ่มกันที่เก็งเป็นรอบกันก่อนดีกว่าค่ะควรจะเป็นตัวไหนกลุ่มไหนสำหรับในช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้คะ
ค่ะ ก็คือถ้าเรามาดูกลุ่มที่เกี่ยวกับ reopening นะคะตัวที่เรามองไว้ก็จะมีเบมนะคะซึ่งพอดีได้ตัวเลขเดือนล่าสุดเขามาก็คือมิถุนาเนี่ย ตัวเลขผู้ใช้ทางด่วนแล้วก็ตัวเลขคนที่ใช้บริการรถไฟฟ้ารถใต้ดินเนี่ยก็ดีขึ้นมากนะคะเรียกว่าโดยถัวเฉลี่ยแล้วกลับมาประมาณสัก
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของก่อนโควิดได้นะคะเพราะนั้นอันนี้ก็น่าสนใจส่วนตัวถ้าเป็น ซี พี เอ็น ซี พี เอ็น ก็โอเคนะเพราะว่าตอนนี้ส่วนลดค่าเช่าเหลือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วไตรมาสสองเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะนั้นตรงนี้ก็ก็ถือว่า earning ไตรมาสสองก็น่าจะดีขึ้นอันนี้ก็เป็น มิ้นมิ้นก็โอเคตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะยุโรปมีแบบฝีดาษลิงแล้วจะกระทบท่องเที่ยวไหมก็ปรากฏว่าเออก็ก็ไม่ถึงกับมากแล้วก็ธุรกิจเขาก็
ค่ะ
เรียกว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานกลับมาเป็นบวกได้ดีพอสมควรแล้วเราก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจค่ะอันนี้คือในธีม
ค่ะ
reopening
ค่ะ
ค่ะ
ยังมีธีมอื่นด้วยไหมคะพี่ใหม่
ทีนี้ ถ้าพูดถึงในธีม turn around
ค่ะ
แล้วก็ defensive ในตัวด้วยเนี่ยก็จะมีตัวโรงไฟฟ้าที่ขายให้กับภาคอุตสาหกรรมเยอะๆเพราะตอน
ค่ะ
คิว หนึ่ง นี่แบบแย่มากเลยเจอต้นทุนแพงค่าไฟก็ยังขยับขึ้น ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่พอตอนไตรมาสสองเนี่ยจะดีขึ้นละเพราะว่าค่าไฟค่า เอฟ ที เพิ่มขึ้นแล้วมองไปข้างหน้ารอบต่อไปนะคะ ก็คือกันยาถึงธันวาไอ้ไม่ใช่ มันเป็นสิงหาใช่ไหมคะสิงหาสิงหาถึงธันวามันต้องสี่เดือน
ค่ะสิงหาค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีข่าวว่าจะขยับขึ้นอีก
ขึ้นอีก
อ่าเพราะนั้นเนี่ยอย่าง
ค่ะ
บี กริม จี พี เอส ซี หรือ กัลฟ์ อะไรพวกเนี้ยพี่ว่าก็โอเคนะ
เก็บเป็นไม้ๆล่ะค่ะพี่ใหม่มันยังพอมีสำหรับนักลงทุนด้วยใช่ไหมคะ
ก็ก็ถ้าเป็นธีมที่เป็นที่เราคุยกันเนี่ย หุ้นที่เราพูดถึงก็ยังสามารถที่จะลงทุนได้แล้วก็มีเพิ่มเติมอย่าง reopening นะคะอย่างเช่นถ้าเรา เบมได้นะคะ ซี พี เอ็น ได้ มินได้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเอ๊ะแล้วมีตัวอื่นไหมโรงพยาบาลพี่ก็ว่าได้นะอย่างโรงพยาบาลที่ดูลูกค้าประเภทต่างชาติเยอะๆอ่าอย่างเช่นบำรุงราษฎร์ บี ดี เอ็ม เอส พวกเนี้ยได้ ซี พี โอ เนี่ยร้านสะดวกซื้อก็จะดีขึ้นเมื่อแบบว่า reopening เมื่อการท่องเที่ยวมันคึกคักขึ้นนะคะสายการบินอย่าง เอ เอ วี เนี่ยก็น่าจะโอเคเช่นกันนะคะแล้วก็ Advance Advance เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ reopening ตรงที่ว่า ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเยอะเนี่ยเขาจะขายซิมที่เป็นแบบเติมเงิน one to call ได้ดีเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรายได้สำคัญอันหนึ่งของเขาเหมือนกันนะคะ
อ่าค่ะค่ะ อืมค่ะ
ส่วนแบงค์เนี่ย K-Bank นะ K-Bank บี บี แอล โอเคเราก็ทยอยเก็บไป โรงไฟฟ้าก็ได้อยู่นะคะอาหารหุ้นอาหารหลายตัวเนี่ยราคาลงมาเยอะแล้วก็ยังไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
rebound มากนัก ตัวที่เราเล็งๆอยู่ก็จะมีตัว ซี พี เอฟ นะคะแล้วก็
ค่ะ
อาร์ บี เอฟ พวกเนี้ยก็ก็คิดว่า สามารถที่จะลงทุนยาวได้เช่นกันค่ะ
อืมค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก Money Expo สองพันยี่สิบสอง หาดใหญ่ เปิดโลกการลงทุนยุคใหม่ ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งด้วยหุ้น ทองกองทุนทั้งในและต่างประเทศ ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงิน สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง ออมเงินเกษียณสุข บริการทางการเงินจากฟินเทคและ online banking ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัยคุ้มครองทุกสถานการณ์ เพิ่มความมั่งคั่งในยุคดิจิทัล แปดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า เซ็นทรัลหาดใหญ่ ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต Money Expo สองพันยี่สิบสอง หาดใหญ่ แปดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า เซ็นทรัลหาดใหญ่
ในช่วงของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะแม้แต่ภาคธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการเองอาจจะต้องใช้เงินทุนด้วยนะคะที่จะเข้ามาเสริมสภาพคล่องหรือว่าทำให้ธุรกิจเดินหน้ากันได้ค่ะดังนั้นเองนะคะเลยอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะคะมาที่งานมหกรรมการเงิน
ค่ะ อืม
Money Expo หาดใหญ่ค่ะมีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินการลงทุนที่ตอบโจทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเงินฝากการออมเงินหรือว่าแม้แต่การกู้เงินนะคะกู้สินเชื่อบ้านด้วยรวมไปถึงกู้ธุรกิจในการทำเดินหน้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี กันด้วยนะคะโดยทางด้านของคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo มีการเปิดเผยนะคะว่าวารสารการเงินธนาคารจะจัดงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ สิบสอง Money Expo หาดใหญ่นะ สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ แปดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ค่ะที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งและหาดใหญ่หอชั้นห้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะภายใต้แนวคิด Wealth to Wellness ความสมดุลแห่งชีวิตค่ะซึ่งก็จะครอบคลุมทุกมิติของชีวิตตั้งแต่สุขภาพดีสุขภาพจิตดีสุขภาพอารมณ์ดีนะคะสุขภาพสังคมสุขภาพการศึกษาสุขภาพการงานดีสุขภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีรวมไปถึงสุขภาพการเงินที่ดีด้วยค่ะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะที่ทำให้เกิดความมั่งคั่งอย่างสมดุลโดยจะมีทั้งสถาบันการเงินการลงทุนนะคะนำเสนอบริการทางการเงินและการลงทุนให้กับประชาชนชาวหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงให้สามารถเลือกใช้บริการอย่างครบวงจรค่ะทั้งสินเชื่อบ้านสินเชื่อบุคคลสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อผู้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะสินเชื่อบัตรเครดิตรวมไปถึงบัตรเงินสดค่ะเงินฝาก digital banking online banking สลากออมทรัพย์ประกันชีวิตรวมไปถึงประกันภัยกันด้วยนะคะพร้อมแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษในรอบปีค่ะเพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคใต้และฟื้นฟูการค้าการลงทุนภายหลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยปีนี้นะคะงาน Money Expo หาดใหญ่ยังคงจัดในรูปแบบของ Hybrid Exhibition ค่ะสามารถใช้บริการได้ทั้งแบบออฟไลน์นะคะแล้วก็ออนไลน์ถ้าออนไลน์เนี่ยสามารถทำธุรกรรมผ่านแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม ได้ค่ะ
ใครที่อยากจะใช้ธุรกรรมทางการเงินนะคะที่มีโปรโมชั่นดีๆอย่าลืมนะคะแล้วก็อย่าพลาดค่ะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะในช่วงจังหวะเวลาที่ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็ทำจุดต่ำสุดใหม่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างกังวลใจว่าเอ๊ะตลาดหุ้นไทยอยู่ในแนวโน้มขาลงไหมแล้วในอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะมีมุมมองเชิงบวกมาฝากกันค่ะอันนี้เป็นมุมมองเชิงบวกที่มองว่าแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยนั้นมีโอกาสที่ดีในอนาคตนะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะในมุมมองของบลจ.วันเองระบุบอกว่าทิศทางของการเปิดเมืองของประเทศไทยจะช่วยทำให้เรื่องของการท่องเที่ยวของไทยนั้นกลับมาฟื้นตัว
อืม ค่ะ
สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และก็ผู้ป่วยต่างชาติที่จะเดินทางกลับมาเยือนได้นะคะ จึงเป็นโอกาสค่ะในการนำเสนอกองทุนที่เป็นประเภท Target Fund นะคะหรือว่า Trigger Fund เนี่ยแหละมาฝากกันนะคะ โดยทางด้านของบลจวันค่ะ คาดว่าดัชนีในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโอกาสแตะระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุด มีระดับ upside อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากระดับดัชนีณปัจจุบันนะคะ ที่เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานมองในเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะได้โอกาสที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น อินเดีย สหรัฐ เกาหลีใต้ แล้วก็อังกฤษค่ะ จากนโยบายเปิดประเทศ แล้วก็กลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงด้วยนะคะ กลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มสายการบินนั้นยังมีความน่าสนใจ แถมกลุ่มโรงพยาบาลก็มีโอกาสที่จะรับผู้ป่วยต่างชาติด้วย และนอกเหนือจากนี้ การฟื้นตัวในลักษณะแบบนี้มันจะหนุนทำให้การอุปโภคบริโภคภายในประเทศดีขึ้นค่ะ กลุ่มค้าปลีกนะคะ ขนาดใหญ่ก็มีโอกาสที่ดี ซึ่งณปัจจุบันนี้มี price momentum ที่ดีเมื่อเทียบกับราคาตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบัน upside โดดเด่นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นค่ะจึงเสนอกองทุนนะคะที่เป็นกองทุนเปิดวัน Top Selection ห้า เอ็ม ซี ค่ะ เป็นกองทุนนะคะที่ตั้งเป้าหมายการลงทุนเอาไว้ที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า เดือน เสนอขายตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะ เป็นกองทุนประเภท Trigger Fund ค่ะ
การลงทุนที่ผันผวนในขณะนี้ค่ะถ้าเลือกเองเลือกรายตัวอาจจะมีความไม่มั่นใจนะคะถ้าลงทุนผ่านกองทุนมีผู้จัดการกองทุนดูแลกันอยู่ก็น่าจะทำให้เราได้รับผลตอบแทนที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะเจอความเสี่ยงได้น้อยลงด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อาจจะต้องประเมินจุดที่รับความเสี่ยงได้นะคะ เพราะว่าในรูปแบบของ Trigger Fund เนี่ยอยู่ในระดับความเสี่ยงที่อยู่ในระดับสูงนะคะ
อืม ค่ะ
เอาละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าชีวิตที่ล้ำกว่าคือชีวิตแบบโปร จากนี้ไปชีวิตคนไทยจะโปรขึ้น ด้วยเน็ตบ้านไฟเบอร์ True Gigatech Pro Life ที่ทำให้ผมโปรได้ทั้งหน้ากล้อง และที่บ้านกับอุปกรณ์ของ True Living Tech ที่ล้ำกว่า